หว่านข้าวเสร็จพายุถล่มมาแก้ปัญหาวิธีนี้นะครับ ได้ผลแน่นอน ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเยี่ยมชมการทำนานะครับ เป็นนาปีนะครับ ทำท่ามกลางที่ฤดูกาลไม่มั่นคงนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะมาตอนไหนนะครับ แล้วก็จะแล้งตอนไหนนะครับ แต่บังเอิญก็หว่านได้หนึ่งคืนนะครับ พี่น้องพายุก็ถล่มมาพอดีนะครับ ก็เลยใช้วิธีการนี้แก้ปัญหานะครับ พี่น้อง พี่น้องครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตของชาวนายากหรือง่ายพี่น้องก็ดูเอานะครับ ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ ต้องดูดน้ำออกทั้งคืนเลยนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้ก็มาแต่เช้านะครับ มาดูเครื่องทำงาน เดี๋ยวพาพี่น้องดูนะครับ ว่าผมทำแบบไหน นี่แหละครับพี่น้องครับ เมื่อคืนผมก็เปิดเครื่องสูบน้ำไว้ทั้งคืนนะครับ ตอนเช้ามาดูก็รู้สึกว่าเริ่มแห้งแล้วนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ เราดูดน้ำออกนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ โดยเครื่องคูโบต้านะครับ พี่น้อง เปิดเบาๆแล้วก็ตั้งไว้ทั้งคืนนะครับ ใส่พญานาค นี่แหละครับพี่น้อง ทีนี้ก็อยากให้น้ำมันหมดนะครับ ก็ใช้วิธีการขุดเป็นร่องนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ ขุดลักษณะนี้ แล้วน้ำก็จะมารวมตัวกัน เราก็ดูดออกนะครับ เครือน้ำแห้งแล้วข้าวก็จะงอกดีนะครับ นี่แหละครับ ก็ขุดเป็นร่องเล็กๆ ก็ให้น้ำเขาแห้งนะครับ ก็คิดว่าวันนี้คงจะแห้ง ก็หลังจากที่เอาน้ำออกก็คงจะเก็บหอยเชอรี่อีกทั้งวันนะครับ พี่น้องดูหอยเชอรี่เต็มเลยนะครับโผล่ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของการทำนานะครับ เป็นการทำนาหว่านนะครับ พี่น้องก็ดูเอาว่ายากลำบากขนาดไหนนะครับ ก็เปิดเครื่องไว้ทั้งคืน ก็คอยดูแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ดินนะครับ เพื่อเป็นร่องให้น้ำออกให้หมดนะครับ นี่แหละครับพี่น้องการทำนาหว่านนะครับต้อง ให้ความสนใจตั้งแต่วัน ที่เราหว่านนะครับ ประมาณ 2-3 วันคืออย่าให้น้ำท่วม หากว่าน้ำท่วมแล้วนะครับ เมล็ดข้าวที่เราหว่านจะไม่งอก นะครับนี่คือปัญหานะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งนาที่ผมทำนี่นะครับมันก็ยังดีนะครับที่เราได้หมักน้ำ แล้วก็หมักดินหมักเศษฟาง แล้วก็ปราบที่นาส่วนหนึ่งปราบทุกปีนะครับพี่น้อง ปราบจากโน้น มาลงที่ต่ำๆนะครับ ก็ พูดถึงว่ายากลำบากไหมนะครับแต่ก็เป็นมันเหมือนกับหน้าที่นะครับหน้าที่ของชาวนาที่ต้องทำ ถึงฝนจะตก ฝนจะแล้ง น้ำจะท่วมต้องหาวิธีการทำให้ได้นะครับไม่ว่าจะเอาน้ำออก เอาน้ำท่วมก็สูบเอาน้ำออก นะครับ หากฝนแล้งก็สูบเอาน้ำเข้าก็คลิปนี้นะครับ เมื่อ หว่านข้าวเสร็จนะครับเจอพายุถล่ม แล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ก็ผมมีคำตอบให้พี่น้องที่ติดตาม ได้ชมแล้วนะครับ สูบน้ำออก ทั้งคืนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่งเช้านะครับก็ยังสูบออกอีกนะครับก็ประมาณ2 โมงกว่าๆคงจะปิดนะครับพี่น้อง วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ